สวัสดีครับ เรามาพบกันอีกครั้งนะครับ กับผม ART KK4 ครับ วันนี้เรามา รีวิว Figma Figuarts นะครับ ของบริษัทบันได ตัวนี้คือ To Love Rune ครับ เขาเรียกกันโมโมะ เป็น To Love Rune ภาค Darkness นะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันครับ ตัวนี้นะครับ ก็ ผมซื้อมา เป็นมือสองนะครับ คือก็ยังไม่ได้แกะครับ ก็เพิ่งซื้อมา เรามาดูกัน นี่ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ด้านข้าง เป็นโมโมะถือมือถือครับ แล้วก็อันนี้ด้านหลังครับ ก็ อันนี้นะครับ แล้วก็ด้านข้างครับ มีทั้งสี่ด้าน ทีนี้เราก็จะมาทำการแกะกันนะครับ แกะก็เนื่องจากมันเป็นของมือสองครับ เขาก็เลยแกะมาแล้ว แต่ผมก็ยังไม่ได้ดูว่าเป็นไงครับ นี่ แกะมาครับ เราขอมาดูส่วนแรกก่อน ส่วนแรกก็คือ คำบรรยายในการ ที่ว่าจะ ใช้นะครับว่ามันมีอะไรบ้าง ก็เนี่ยเป็นคู่มือครับ เหมือนคู่มือครับ ในการเล่น วิธีการเปลี่ยนหน้า การจับ ตัวโดยเป็นฐานนะครับ ฐานรูปหัวใจ โอเคครับ นี้แล้วก็ต่อมา ตัวสำคัญแล้วครับ รู้สึกเขาจะแปะ เขาเทปไว้ให้ครับ ซึ่งผมเอาออกก่อนนะครับ อันนี้ก็คือฐานครับ ฐานรูปหัวใจ ของผมซื้อเข้ามือมามือสองก็เขายังไม่ได้แกะเลย เรียกว่าใหม่พอควรนะครับ ทีนี้ก็ตัวโมโมครับ ตัวโมก็จะมีตัวหางครับ มือถือหน้าสองหน้า มือ 1 2 3 4 5 6 6 7ครับ 7 ชิ้น แต่ว่ามันเนื่องจากมัน กระเด็นออกมาจากร่องนะครับ แล้วก็ตัวโมโมครับ เอาละทีนี้ผมจะแกะ ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง โอเค ก็แกะนะครับ แกะออกมาครับ ตัวโมโมครับ ตัวนี้ครับ เนี่ยครับ มีหาง เป็นเกงใน สีขาวครับ เราสายหื่นครับ เรา ลองดูก่อนว่าเป็นไง แขนครับ ขยับ กางแขนได้ โอ้ จอยหลุดนะครับ ติดเหมือนเดิม กางแขนได้ครับ ขยับแขนขาได้ โอเค สมเป็น True Love Blue ครับมีหางน่ารักมากมุ้งมิ้ง ขาครับเอาอีกแล้วครับดูกางเกงในอีกแล้ว <laughs> โอเคครับนี่ครับ ก็ตัวโมโมครับ เสร็จแล้วอันนี้ก็ส่วนหน้าทั้งสอง part นี้มือ นี่มือ มือจับมือ ครับผม ก็ในตัว ของ Figuarts ตัวโมโมนี่ก็ ไม่ค่อยจะมีอะไรแถมมากมายก็คือมีมือถือ อันนี้ ส่วนนี้ น่าจะเป็นเหมือน พวกอาวุธเธอครับประมาณเหมือนเรียกอะไรเป็นพวกพืชหรือพวกอะไรเงี้ย ตามในเนื้อเรื่องอะครับ ก็ หลักๆก็มีอยู่แค่นี้ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวตัวโมโมะเพียงเท่านี้ครับคือผมยังไม่ได้ตั้งให้ดูเพราะว่าผมยังไม่ได้แกะ ผมรอตู้มาก่อน ถ้าตู้มาแล้วก็เดี๋ยวจะแกะตั้งให้ดู กันนะครับ ก็วันนี้ขอจบการรีวิวแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ